สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าพุงก็จะพาทุกคนมาดูดอกมะลิ มะลิซ้อนกำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ ดอกกำลังตูมๆเยอะเลย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะ ดูค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นตรงหน้าบ้านที่ติดกับถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถประปรายนะ แต่เราอยากจะให้ดูความเยอะ ความอลังการของดอกมะลิซ้อน ถ้าเกิดว่าดอกเขาบานนี่จะสวยมากเลย เวลาเดินผ่านจะหอมมาก ตรงนี้จะอยู่หน้าบ้านของพี่สาวนะคะ แกจะปลูกไว้เป็นแถวเลยนะ จะเป็นทางเดินออกไปบนถนนนะคะทุกคน ทุกปีนะ ดอกเขาจะเยอะมาก แล้วก็จะสวยมาก ปีนี้ฝนเพิ่งตกดูค่ะ พอเขาโดนน้ำฝนเราก็ตัดกิ่งให้เขาแตกดู ดอกเขาจะแตกออกมาเยอะ เยอะมาก ดูค่ะทุกคน นี่คือดอกมะลิซ้อนนะคะ ที่เคยถ่ายให้ดูดอกซ้อนใหญ่ๆ เนี่ย พอเขาเจอฝนโดนฝนเป็นยังไง ให้ภาพบรรยายนะคะ ทุกคน จะพาเดินดูเรื่อยๆ นี่ค่ะ ก็จะพามาดูตอนที่ดอกเขาตุมๆว่าเขาเยอะขนาดไหนนะคะทุกคน เดี๋ยวพอเขาบานสวยและหอมแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ดูข้างในลึกๆเนาะ ให้ทุกคนดูเลย ดูค่ะ จะมีสองข้างทางนะ อีกฝั่งนึงก็จะมีแบบนี้นะคะ จะของข้างทางเดินเข้าบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้อาจจะไม่เยอะเท่าฝั่งนั้น แต่ก็จะมีสองฝั่งทาง เวลาที่เราเดินจะออกไปข้างนอก หรือขับรถผ่านจะหอมดอกมะลิ โน่นค่ะ ข้างในน่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ยังออกไม่เยอะเท่าฝั่งนั้นนะ เนี่ยค่ะ จะบอกว่าที่เขาเป็นแบบนี้เนี่ย อย่างเงี้ยนะ เวลาเขาบานเนาะ เขาจะเป็นดอกใหญ่ๆ ที่เคยถ่ายให้ดูอะค่ะ ตอนที่เขายังตูมๆอยู่เขาจะเป็นอย่างนี้ แต่พอเขาบานเขาจะเป็นช่อใหญ่และสวยมาก แล้วก็หอมมาก นี่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ฝั่งนี้จะมีต้นไม้คุมอยู่ ก็จะมีไม่เยอะเท่าฝั่งนั้น แต่ก็ถือว่าก็แตกออกมาเต็มเหมือนกันนะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้ก็ต้องเอาออก เพราะอันนี้มาเกะกะเขาเนาะ แล้วเดี๋ยวก็เขาก็แห้งออกไปเนาะ เยอะค่ะ เยอะ นี่กำลังจะออกน้อยๆ แน่ๆ เนี่ยเต็มเลย คือสองฝั่ง ฝั่งโน้นที่เราถ่ายมาเมื่อกี้เนาะ ที่เราถ่ายมาตั้งแต่ตอนแรกคือตรงนี้นะคะ สวยงาม เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมความสวยงามของดอกมะลิซ้อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ